โอ้ยเนาะ ฝนตกฝนหยังก็บ่เซาบ่หยุดติ
แม่น
หึ ไปนอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่
อืม
นอนอยู่ไหน
ครับ
นอนอยู่นี่ กินข้าวไป
กินแล้วครับเมื่อกี้
โอ้ โอ้ยเนาะ อยู่กับไผก่อนนอนกับไผก่อน
คนเดียว
ผู้เดียว
ครับพี่หาไม่อยู่
พี่มหาไม่อยู่แต่ก็อยู่กับพี่มหาติ
ครับกับเอียดหนึ่งคนหนึ่ง
โอ้ ซื้อหยังก่อนนี่
เรียบร้อยครับ
เอ็มร้อยไปกิน
ครับ
โอ้ เอ็มร้อยเอ็มร้อย
ชื่ออะไรนะ
ยาวครับ
ยาวบ่ยาวบ่สั่น
มาจะใส่ก่อน
ยะโสครับ
ยโส
ยะโส
ยะโสโอ้ ยะโส
ยโสธรบังไฟโกเนี่ยติ <coughs> กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
เมื่อกี้ไปกินปิ้งไก่ครับ
ไปซื้อปิ้งไก่
ครับ อยู่บ้านหลังไงเพิ่นครับ
ใส่ทางไหน
บ้านหลังไงครับ นั่นในบ้านครับ
โอ้ไปกินน้ำแม่บ้าน
นั่งก่อน
เอาแม่บ้านอยู่ติ
อยู่ครับ
ว่ามันบ่มีคนอยู่หั่นแหม
นั่งก่อนเนาะนั่งคุยกับคุณยายมา10 นาทีไป บ่ไปหาปลาบืนบ่
ว่ามันไปน้ำเขาที่สันดอกเว้ยบ่ไปฮ่องกงน้ำเขาติ
บ่ครับ
แสดงว่าเพิ่นบ่เอิ้น โอ้ก็บ่เอาไปแน่เนาะเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ก็ได้เด้ล่ะเนาะ ค่าเครื่องเขาก็สิเอา30,000นึกเอาตัว คนน้อยก็ได้เนาะ <laughs> บ่มีเงินค่าเครื่องเลยบ่ได้ไป
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าหนุ่มโจนี่มองข้ามเด้นี่ หนุ่มโจมองข้ามยาวบ่สั่นเด้นี่ เออแทนที่สิเอาไปเฮ็ดคอนเทนต์แหมโอ้ยหนุ่มโจนี่เว้ย บ่เอายาวบ่สั่นไปนำเว้ย
เอาแม่
ฮะ
แม่เขาก็อย่างครับ
กินข้าวกับแกงเส้นไก่ย่างใส่แกงเส้นพะนะ บัดนี้ได้ยินว่าอั่นเขาสิอัน นี่เด้เขาสิแจกไปเอาน้ำเขาเด้อ
อะไรครับ
ข้าวมันไก่มี FC มาเลี้ยงเด้มื้อนี้น่ะนั่นบ่าวตุ้ยเอามาแล้วนั่น
อ๋อ
บ่าวตุ้ยกำลังเอามาเดี๋ยวเนี่ยเฮ็ดคลิปอันนี้ยังไปบัดนี้ เอามาแจก มี FC มาเลี้ยงวันนี้น่ะพ่อแม่แม่ของ น้องฮักแพงน้องฟ้าใส เพิ่นสิมาเลี้ยงอ้อเลี้ยงซุมื้อหมู่บ้านกับข้าวปุ้น
แม่
ได้กินข้าวปุ้นน้ำหมูเขาบ่หมู่บ้านนี่
ไปค่ายไปกินข้าวกินเขา
โอ้ยข้าวปุ้นบักหลายแม่แม่เฮ็ดแต่ว่าหม้อบักใหญ่ มีข้าวปุ้นหมู่บ้านนี่มื้อก่อนนี่ก็มีก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกินอยู่
<coughs> หมู่บ้านมีข้าวปุ้นมื้อนี้มีข้าวมันไก่มื้ออื่นสิมีหยังบ่ เดี๋ยวจังว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวสิ ให้บ่าวตุ้ยคุยกับพ่อแม่แม่ FC เพิ่นมื้ออื่นอาจจะเป็น <coughs> มีผู้มาเลี้ยง หรือว่าเลี้ยงน้ำเลี้ยงหยัง มีผู้มาเหมา เอาอันนี้หัวจะได้2 นาทีหนึ่งขอเวลาสัก6 นาที
ครับ
6 นาทีคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาเข่ามันไก่เด้อ
ครับ
<coughs> คิดว่าสิอยู่ได้โดนบ่นี่
ก็มั่นใจในตัวเจ้าของอยู่ครับ
มันใจได้ตัวเจ้าของ
ว่าจะอยู่โดน
มาเฮ็ดหยังให้เพิ่นบัดนี้
ก็แล้วแต่เพิ่นให้เฮ็ดครับ
โอ้แล้วแต่เพิ่นให้เฮ็ด
ครับ
โอ้ยเนาะ <coughs> แล้วแต่ความสามารถเจ้าของความสามารถเจ้าของมีหยังแหน่บัดนี้
เฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ มันก็
หือเฮ็ดหยังแหน่
ตลกครับ
ตลก
แม่นครับ
ตลกแนวใดน้อบัดนี้ข้อยคือบ่เบิ่งข้อยเบิ่งตลกอยู่เดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นตลกเลยมันตาลกแบบใดวะ <laughs> ตาลกบ่ได้หัวบ่อยากหัวจนว่าอยากหัว
ครับผม
<laughs> เออลุงตู่เดี๋ยวไปดูไปเอาข้าวกล่องก่อนไป
ครับ
เอาข้าวกล่องกันเร็วๆๆๆเขาจะมาแจกข้าวกล่องจะมาแจกข้าวกล่องแจกข้าวกล่องแจกข้าวกล่องข้าวกล่องมาแล้วข้าวกล่องมาแล้วมาแล้วข้าวกล่องมาแล้วคนละกล่องละกล่องเลยหลายปานใดข้าวกล่องนี่ข้าวกล่องหลายปานใดนี่
มันย้อนแสงครับต้องโทษที
ต้องมาแย่งกัน
จักกล่องก่อนนี่
เอามาก่อนปะ
จักกล่องทั้งหมดนี่
70ค่ะแม่
70ของคุณแม่2 กล่อง3 กล่องกับไอ้ยาวไม่สั้นยาวไม่สั้น
ไม่ยาว โอเค
เดี๋ยวไม่สั่น
แม่ครับสมทบทุกบ้านครับ
เดี๋ยวทีละถุง
ต้องผ่านคุณแม่ก่อน
นี่ครับพี่น้องเนาะ
ซิ มอันนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงไปนี่เที่ยงไป
เอาให้คุณแม่ก่อนแล้วเอาให้คุณย่าก่อนเอาไปถือให้คุณย่าไปให้คุณย่าเลย
เอาให้คุณย่าเอาน้องยาวไม่สั้นมาเอาเร็ว
เออให้ยาวหยิบมาเลย
น้องยาวไม่สั้น <coughs> เอามาเดี๋ยวเอาให้
ผมไม่แบ่งแยกนะครับ
มานี่มานี่มานี่
ขอบคุณทุกท่านเลยนะ
เอาน้องยาวไม่สั้น
เอาเพข้างในน้ำปะ
กินเบิดบ่นี่
แก้มเปียก
มาเอาเลยลูก
อย่าเอากินให้มันเบิดเด้อเสียดายเด้อ
ให้เขาลงมาเองลูกไม่ต้องไปเผื่อใครให้เขามาเอง
ให้เขามาเอาเอง
ไม่ให้เขามาเอาเองไม่ต้องไปเผื่อใครเลย
ใช่
ก็คือพวก
อยากได้คือมาเอาเองเลย
ขอบคุณ FC
คนละ
จ้า
ที่อันยีหลาองอิงนะพี่น้องเนี่ยคนสมทบ
ชุดพอ
อันนี้อีหลาอุ้งอิงบ่
นะครับ อันนี้ของฮักอันฮักแพงครับส่งนี่ครับ
โอ้ยถือก็ได้
อ๋อ
ส่วนที่เหลือเพิ่นซีสมทบเพิ่นซีเลี้ยงพิซซ่าครับ
อยู่ในนั้นกล่องสองกล่องใช่ไหม
น้องดวงเอาลูกสาวดวงเอาไปให้แม่2 กล่องแม่กับลุงตู่คนละกล่อง
ผมบ่แยกแยะพี่น้องเนาะเลิศ
แม่กับลุงตู่
ผมตบมือให้ทุกคนเลยครับนี่
ให้เอ็น
ขอบคุณ FC อุ๋งอิงนะครับพี่น้องเด้อ FC หลาอุ๋งอิงเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณ FC อีหลาอุ้งอิงให้ลูกให้เต้าให้ทีมงานเฮาได้อยู่ได้กินขอบคุณหลาย
ผมเอ่ยชื่อครับผมบ่มีอย่างพี่น้องเพราะว่าผมไม่มีอะไร
ๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อหมดแล้วแล้วไปใช่ไหมไม่พอก็แล้วไป
เขาไม่ต้องซีเรียสพี่น้อง ครับเอาตาม
แต่อาจจะพออยู่นะ
ให้ลำเพลินโชว์เรากินก่อนจะมีคนโชว์เรากิน
เด็กน้อยเท่าไหร่เด็กน้อย
เด็กน้อยน่าจะประมาณ50-60 50 กว่านี่นะครับ
อ๋อพ่ออยู่ดอกอันนี้ 70เนาะ
มันเกินมา10 กล่องครับ ครับ
เกินงาน10 กล่องกับเพื่อคู่ฝึกแน่เพื่อ
นั่นแหละครับเดี๋ยวเบิ้งกันครับเดี๋ยวให้เด็กๆก่อน
ทีมงานเพื่อนี่นะ
ถ้าใครไม่มาคือไม่ได้ครับ
แมน
ไม่ให้เผื่อให้ใครครับ
ไผบ่มาเอาก็คือบ่ได้ค่ะบ่เอาไปให้นะไม่เอาไปให้นะจ๊ะ ใครไม่มาไม่ได้เลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ของน้องฮักแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งแต่ที่มีน้ำใจไมตรีมาซอยโอ้ มื้อก่อนนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวมื้อวานนี่เป็น ข้าวปุ้นมื้อนี้เป็น
ทีมงานเรามากินแล้วนะครับ
มื้อนี้เป็นข้าวมันไก่พะนะพี่น้องมื้ออื่นสิเป็นข้าวมันกาบ่หือ
เอาข้าวไปเลยนะคะแล้วขอบคุณเพิ่นเลยค่ะ
คนละกล่องละกล่องจ้า
อันนี้ทางบ้านน้องฮักแพงค่ะ
ขอบคุณ
เอาเลยค่ะ
น้ำซุปหนึ่งอันนะจ๊ะ
ผมยินดีเป็นสะพานครับทุกคนครับผมยินดีเป็นสะพานให้ทุกคน
มาเลยลูกมาเลยมาแจกข้าวแจกข้าวแจกข้าวมันไก่มาแล้วจ้า
ผมยินดีเป็นสะพานให้ทุกคนครับผมไม่แยกแยะระหว่างบ้านไหนบ้านไหนครับ
คนละกล่องละกล่องนะลูก
ขอให้รักสาวน้อยรักองค์กรได้หมดเราไม่แยกแยะ
ครับผมขอบคุณ
เด็กๆรับเบิร์นโชว์เรา
ขอบคุณเนี่ย
ทางบ้านน้องฮักแพงค่ะเดี๋ยว
บ้านน้องจาก FC บ้านน้องฮักแพง
แมนครับเพื่อสนับสนุนกันมา
คนละกล่องนะลูกไม่ต้องเอาไปให้กันนะ
ไม่ต้องไปเผื่อกันนะครับใครไม่ได้คือไม่ได้ครับ
ไม่ต้องเอาไปเอาคนละกล่องคนไหนมาถึงได้คนไหนไม่มาเอาก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาไปให้กันเลย บ่
บ่ได้ครับต้องมาเองครับตามกฎกติกาเลยครับ
ให้มาเอาเลยค่ะ เจ้าสิเมียสิผัวกะซ้ำบ่เอาไปให้กัน
ขอบคุณข้าวมันไก่จากบ้านน้องฮักแพงครับนะครับเนาะเอาขอบคุณเพื่อนนะครับในไลฟ์สดนะ
เอาคนละกล่องพอเลย ใครมาก็ได้ใครไม่มาเอาก็ไม่ได้จ้า
หยิบเองเลยจ้า มาเร็วๆอีกประมาณ 5 วันพิซซ่าจ้า
ให้มาเอาด้วยตนเองเลยค่ะ
อีกประมาณ5 วันพิซซ่านะคะ
ใครไม่มาไม่ได้นะจ๊ะเอาไปให้กันไม่ให้นะจ๊ะ
ให้มาเอาเฉพาะลำเพลินโชว์เรามาเด้อ
ไม่ให้เผื่อค่ะไม่ให้เผื่อค่ะ
โอ้ยจะเป็นเรื่องมาก
จ้าไปเลยลูกคนละกล่อง
มันจะผสมมาเลยจ้ะข้าวมันไก่ทอดข้าวมันนั้นจะผสมรวมมาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะขอบคุณแม่ฮักพ่อฮักบ้านน้องฮักแพงด้วย
คือบ้านไหนเขาให้เราก็ต้องเอ่ยชื่อเขาครับตามนั้นเลย
ที่ให้ลูกๆเต้าๆเขาได้อยู่ได้กินนะคะ กินแล้วก็ให้มีแห้งเต้นพี่น้อง มีแห้งเด้งมีแห้งเด้าเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานทีมงานเฮา
แม่นครับขอบคุณผู้เบื้องหลังครับ
ไม่ให้ไปเผื่อกันนะจ๊ะ
ถ้ามาหยิบอะไรนะคะ
น้องเบลล่าไม่เอาเผื่อไม่ต้องเผื่อนะลูกใครอยากได้ให้มาเอาเองเลยเอาแต่ตัวเองคนละตัวตัวคนใครมันเด้อ ไม่ให้เผื่อจ้ะ
บ่ได้คือเบิร์ดซีด นะให้ครูปอไหนกับนั้นเอาไว้เพื่อนนะ ไว้เพื่อนครูปอครูก้าให้เพื่อนด้วย
นางปอบ่มากับบ่ให้เด้นางปอน่ะต้องมาเอาเด้ อีปออยู่ไสล่ะ
<laughs> พี่น้องครับ บ้านเด็กกับบ้านนะครับดีมากครับผมกับแม่สุภาพบริไม่แยกว่าบ้านนั้นบ้านนี้นะพี่น้อง
เอาพี่น้องคลิปนี้ โอ้ยบอค่ะ
บ้านไหนให้เราคือดีใจแทนเด็กๆโลด
ใช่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 แล้วก็เอาตามนั้น ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
หยิบไปเลยลูกหยิบไปเลยน้องดีมหยิบไปเลยค่ะ
คนละกล่องนะลูกไม่ได้เอาไปเผื่อนะไม่ได้เผื่อ
เดี๋ยวอีกประมาณ5 วันพิซซ่านะคะ
คนอื่นนะ ใครมาก็ได้ใครไม่มาเอาก็ไม่ให้ค่ะ ใครอยากกินก็มาเอาไม่เอาเผื่อไม่เอาไปเผื่อกันเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ